วันนี้ถือว่าเป็นการมาเจอคู่กรณีครั้งแรกของแมท
ใช่ใช่ค่ะ
ความตั้งใจวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ ค่ะ แมทก็ไม่เคยพูดถึงความตั้งใจเลยนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาต แถลง <laughs> ให้ทุกคนที่รอดูรอฟังอะค่ะ เข้าใจว่าจริงๆเราก็มีเจตนาคืออยากให้เป็นบรรทัดฐานมากกว่า แล้วก็ต้องการอย่างเดียวคือต้องการ พิสูจน์แล้วก็แสดงความจริงว่าสิ่งที่มันเป็นข่าวที่ผ่านมาตลอด2ปีอะมันไม่มีความจริงเลยแม้แต่น้อย ก็ เราเป็นผู้ถูกกระทำมาตลอดใช่ไหมคะ ก็ อยากได้ความเป็นธรรมบ้างเท่านั้นเอง ในเรื่องจริงว่ามันคืออะไร ก็วันนี้ได้มาเจอกับ น้อง <laughs> ครั้งแรกเหมือนกันจริงๆน้องโทรมาหาคุณแม่หลายทีแล้วโทรมาหาพี่ทนายนิด้าด้วย เช่นกันก็ ในส่วนของที่มีข่าวออกไปว่า เราเรียกร้องค่าเสียหาย1ล้านบาท พูดง่ายๆบ้านๆจากใจจริงเลยว่าก็เราอยากเรียกให้มันสมกับ ชื่อเสียง การศึกษา หน้าที่การงานทางสังคม ที่ได้สูญเสียไปมาโดยตลอดนะคะ จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกว่า ไม่คงไม่ถึงขนาดนั้น เราก็เห็นใจกันตลอด เพราะว่า คงไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกน้องเขาได้เท่าแมท เพราะว่าที่น้องเขาเจอตอนนี้ ไม่ว่าจะ เจ็บปวด ทางด้านไหนแมทผ่านมาแล้ว ก็ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็คืออยากให้มันผ่านกระบวนการศาลให้มันเป็นจริงเป็นจังเนาะทุกคนจะได้สร้างบรรทัดฐานขึ้นมาใหม่ โอเคละเราเป็น ดารานักแสดงก็จริงจำเป็นต้อง ยอมรับกับคำวิพากษ์วิจารณ์ แต่ว่าอยากให้มันอยู่บนความเป็นจริงนะคะ อยากให้มันอยู่บนความเป็นจริง อย่าเล่นข่าวหรืออย่าพูดคุยด่าทอกัน ให้มันเสียหายหรือสนุก แบบที่มันเกิดขึ้นกับแมทแมทว่าทุกคนนะเห็นชัดอยู่แล้วว่ามันกระทบมากแค่ไหน ค่ะ ก็
ณวันนี้
ในแมทไม่เคยออกมาฟ้องเนอะว่าแบบแมทไม่สวยแมทเล่นละครไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเนอะอันนั้นน้อมรับด้วยความเต็มใจเสมอ แต่ว่าอะไรที่มัน มาเกินกว่านั้น อยากให้ทุกคนมีสติในการเสพข่าว เราได้รับสารอะไรมา เราลองดูก่อนซิชั่งใจก่อนไหมว่าเรื่องจริงมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน รอเวลาก่อน แล้วถ้ามันพิสูจน์มาว่าเป็นความจริง ค่อยมาว่ากันอีกทีก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ณวันนี้ยังเจ็บปวดกับคำพูดเหล่านั้นคอมเมนต์เหล่านั้นอยู่แม้จะผ่านมา2 ปีแล้ว
เสมอค่ะ
อืมอย่างคำพูดที่น้องเขาเป็นคนโพสต์อันนั้นมันยังไงบ้างข้อความที่เขาโพสต์ถึงเรา
เคสน้อง
<laughs> ถามน้องเองดีกว่าแต่จริงๆไม่อยากอย่างเงี้ยมันก็เป็นคำถามที่
อ่า
รู้ว่าเขาเจ็บปวด
อืม
น้องก็เจ็บปวดด้วยแล้วก็ถ้ามันออกไปเป็นข่าวแล้วมันก็ เนี่ยมันก็จะไม่จบคือทุกครั้งที่ ตลอด2 ปีที่ผ่านมาทำไมแมทถึงอยู่เงียบมากขนาดนี้ขนาดเงียบขนาดเนี้ย365 วันที่ผ่านมาคูณ2แมทยังไม่เคยมีวันไหนไม่มีข่าวแมทเลยแมทพูดเกินไปหรือเปล่าไปย้อนดูข่าวว่ามันเป็นอย่างที่แมทพูดจริงหรือเปล่า คือไม่อยากให้มา วันนี้ที่มาฟ้องอะเนอะทุกคนอะไม่ได้อยากให้มาทำร้ายกันอยากสร้างบรรทัดฐานใหม่มากกว่าอยากให้ทุกคนแบบ ก้าวบังเกอร์อะไร ที่มันแบบ
ยังไม่ถึงยัง
มันต้องทำลายไปสักทีแล้วอะมันต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงสักทีแล้ว
เคสน้องเคสนี้
อย่าง
เคส
ค่ะ
น้อง
นี้จบยังไงอะคะเคสแรกของน้องอะค่ะแม่
วันนี้ตั้งใจยังไงบ้างของน้องที่มาวันนี้ค่ะ
ตั้งใจที่จะมาขอโทษคุณแม่พี่เขาอะค่ะ จริง ๆ ก็ตั้งใจขอโทษไปแล้วตั้งแต่ในศาลนะคะ ว่าเราเองก็ยอมรับผิดที่เราโพสต์ไปแบบนั้น คือตื้นลึกหนาบางเราไม่ได้รู้อะค่ะว่าจริง ๆ แล้วความจริงคือมันเป็นยังไง เหมือนเราเสพข่าวเพียงแค่ไม่กี่บรรทัดอะค่ะ แล้วเราก็ไปตีความเอาเองว่าเขาต้องเป็นอย่างนั้นอย่างงี้อะค่ะ คือตัดสินไปในตามเนื้อข่าวอะค่ะ
อืม
จริง ๆ ก็ได้ขอโทษคุณแม่ไป เข้าใจความรู้สึกเขานะคะ เพราะว่าเราเองก็เป็นอยู่ ณ ตอนนี้
อืม ตอนนี้ก็คือโดนเหมือนที่แมทเคยโดนก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะก็เข้าใจความรู้สึกของพี่เขาอะค่ะว่า
ไม่หรอกอย่าไป
แต่จริง ๆ พี่เขาเป็นเยอะกว่า เป็นคนของสังคมอะค่ะ แล้วคือเขาก็ต้องโดนจับตามอง
คำถาม
เยอะกว่าเราอยู่แล้วอะ
อย่างวันนี้ข้อตกลงสรุปเป็นยังไงคะแมทหลังจากที่ได้คุยกัน
ก็
คุณทนายคะ
วันนี้มันเป็นนัดไต่สวนมูลฟ้องอะนะคะ หลังจากที่เราได้ยื่นฟ้องน้องมานะคะ ในการไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยก็เพื่อที่ศาลจะได้ดูว่าเอ๊ะเรื่องราวที่น้องแมทเอามาฟ้องเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า มีการแกล้งฟ้องแกล้งกล่าวหาเขาหรือเปล่า ซึ่ง หลังจากวันนี้ศาลก็นัดฟังคำสั่งนะคะ ในวันที่ 3 พฤศจิกายน ซึ่งหลังจากวันนั้นเนี่ยถ้าศาลคิดว่าเห็นว่าคดีมันมีมูล ว่าน้องแมทไม่ได้เอาเรื่องเท็จมาฟ้อง เรื่องข้อความมันเป็นความเสียหายจริงศาลประทับฟ้องไว้พิจารณาศาลก็จะส่งหมายไปที่น้องเขา แล้วถึงวันนั้นนะน้องก็จะต้อง ตกเป็นจำเลยละ แล้วก็จะต้องหาเงินประกันตัวนะคะ หรือก็อาจจะต้องจัดหาทนายในการต่อสู้คดี ถ้าประสงค์ที่จะสู้คดีอะนะคะ แต่ว่า ในเบื้องต้นเนี่ยเท่าที่คุยกันมาตลอดนะจนถึงวันนี้คือน้องก็บอกว่าคือน้องรับทราบถึงการกระทำของตนเองทั้งหมด ถามว่าที่วันนี้ที่คุยในศาลเนี่ยทั้งน้องแล้วก็คุณแม่ถามว่าโกรธเคืองน้องไหมทั้งสองบอกว่าคือให้อภัยไปหมดแล้วจริงๆ แต่ว่าถามว่าแล้วทำไมคดีนี้มันยังถึงควร move on ต่อไป เพราะว่า ปัญหาเนี้ยมันค่อนข้างเป็นปัญหาสังคมเหมือนกันน้องก็อยากที่จะสร้างบรรทัดฐานให้เกิดขึ้นกับสังคมต่อไปทุกคนจะได้คำตอบสักทีว่าดาราวิจารณ์ได้ไหมแบบไหนเรียกว่าวิจารณ์แบบไหนเรียกว่าไม่ใช่แบบไหนคือเกินขอบเขตที่จะต้องเป็นความผิดซึ่งเราก็อยากสร้างบรรทัดฐานตรงนั้นต่อไปให้ทั้งกับตัวน้องแมทภีรนีย์เองและกับท่านอื่นด้วยค่ะ
แล้วที่ว่าขอบเขตในการวิจารณ์นะคะได้แค่ไหนคะคุณทนายอันนี้เป็นกรณีศึกษา
ถามว่าขอบเขตในการวิจารณ์เนี่ยอย่างเขาเป็นนักแสดงดูบริบทเขาก่อนเขาเป็นนักแสดงติชมไปสิเล่นแข็ง ไม่ได้เลยสื่อสารอารมณ์ไม่ได้เลยโอ้ทำไมแต่งตัววันนี้ไม่สวยเลยอ่ะโอเคเป็นดารานักแสดงมันขึ้นอยู่กับความสวยความงามถูกต้องไหมก็ถามว่ามันควรไหมมันก็ไม่ควรหรอกแต่เชื่อว่าดาราทุกคนยอมรับในจุดนั้นได้จะสวยไม่สวยจะหุ่นดีไม่ดีจะอะไรยังไงต่างๆยอมรับได้แต่ว่าอย่างอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริบทที่เขาเป็นอยู่ในเรื่องส่วนตัวนะคะแม้แต่ทนายนิด้าเคยบอกไปแล้วว่าทนายเนี่ยเป็นทนายความวิจารณ์ได้ทำงานดีไม่ดีสัมภาษณ์ดีไม่ดีเกี่ยวกับการตอบกฎหมายว่าได้แต่ถ้าบอกว่าเอ๊ะทนายเคยเป็นผู้หญิงขายตัวมาก่อนนู่นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการเป็นทนายนะถึงต่อให้เป็นเรื่องจริงมันก็ผิดเช่นเดียวกันนะคะน้องแมทภีรนีย์เนี่ยในเรื่องส่วนตัวเขา
ยอมรับ
ถ้าไม่ได้เป็นประโยชน์กับสังคมใดๆก็ไม่อยากให้ไปวิจารณ์นะคะทีนี้ถามว่าถ้ามันเกินขีดเกินอะไรที่เขาจะรับได้เช่นว่าเอ๊ะครอบครัวนี้ ทำไม มารยาทเป็นยังไงอะไรไงทำไมตอบคำถามอย่างนั้นทำไมเสียงดังอะไรโอเคเราก็อาจจะนำไปปรับปรุงติเพื่อก่อถูกต้องไหมคะแต่ถ้าบอกว่าไปเกินเลยไปถึงครอบครัวพ่อแม่พี่น้องซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาด้วยหรือการที่ไปบอกว่าเขาโทษนะคะบอกเป็นผู้หญิงโสเภณีเป็นอะไรมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับบริบทที่เขาเป็นอยู่อย่างเนี้ยจริงๆเชื่อว่าหลายๆท่านน่ะรู้ว่าอะไรคือเขตเท่าไหนเพียงแต่ว่าไม่มีความยับยั้งชั่งใจเท่านั้นเองนะคะ
อืม แมทคะหลังจากที่ได้พูดคุยกันวันนี้เรามีแนวโน้มที่จะแบบให้อภัยถอนฟ้องไหมคะ
ถอนฟ้องไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าเข้าประทับรับฟ้องไปเรียบร้อยค่ะก็
อืม
อย่างที่บอกว่าเราคง ไกล่เกลี่ยกันเนาะเยียวยาว่า บทลงโทษที่ ควรจะมีได้เท่าไหร่อย่างที่บอก ไปหลายๆครั้งเสมอว่าไม่ได้ต้องการเอาเงินค่ะ
อืม
แมททำงานหาเงินด้วยตัวเองมาโดยตลอดอยู่แล้วทำได้ค่ะดังนั้นไม่ได้มีปัญหากับแมทเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกคืออยากให้ทุกคนรับทราบว่า
ยัง
บรรทัดฐานมันควรแค่ไหนขอบเขตมันอยู่แค่ไหนเสพข่าว
อืม
พูดเสมอว่า ให้พอเหมาะพอควร ฝากถึงสื่อหลายๆท่านด้วยว่า สนุกได้ค่ะทราบว่านี่คือวงการบันเทิงแต่เอาพอประมาณอย่าต้องให้ถึงกับ คนคนหนึ่งต้องแบบ สูญเสียอะไรหลายๆอย่างทั้งทางด้าน จิตใจหรืออะไรก็แล้วแต่เห็นไหมว่ามาวันนี้ก็คือแมทก็ทุกข์คนถูกฟ้องก็ทุกข์คนรอบตัวทุกคนของคนที่ถูกฟ้องของแมท ของผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องทุกคนทุกข์หมดเลยไม่มีใคร happy ไม่มีใครสนุก ไปกับเหตุการณ์นี้เลยอะค่ะเพราะฉะนั้นแมทรู้สึกว่ามันคงไม่มีใครชอบอยู่แล้วอะ
ขอแทรกนิดนึงเมื่อกี้เนี่ยถามน้องแมทไปว่าคดีนี้จะไกล่เกลี่ยไหมแล้วน้องแมทเนี่ยไอ้เรื่องกฎหมายน้องแมทจะไม่เข้าใจว่าแบบมันไก่มันถอนไม่ได้แล้วเพราะว่าศาลรับแล้วจริงๆคดีเนี้ยมันเป็นคดีที่ยอมความได้มันถอนได้อยู่ตลอดเวลานะคะเพียงแต่ว่า คืออย่างที่บอกว่าในวันนี้คือน้องตัดสินใจแล้วที่จะต้องการคำพิพากษาของศาลมาเป็นบรรทัดฐานให้กับสังคมว่า ในการที่เรากระทำแบบนี้บนแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดมันมีราคาค่างวดที่จะต้องจ่ายเท่าไหร่ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแต่ตัวเงินหมายถึงแต่โทษด้วยค่าปรับที่จะต้องชำระให้ศาลด้วยดังนั้นเนี่ยความหมายของน้องแมทเนี่ยคือมันความหมายคือมันเลยจุดของการที่จะมาถอนฟ้องอะไรกันในเวลานี้แล้วมันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของการยอมความไม่ได้นะ
ตอนนี้มีทั้งหมดกี่คดีคะทนายที่ได้
เดี๋ยวจะคลาดเคลื่อน ตอนนี้ที่ยื่นฟ้องไปก็รวมแล้วก็ประมาณ10ค่ะ11ค่ะ
จะมีเพิ่มเติม
ซึ่ ง ในเคสถัดไป ศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องก็คือเดือนกุมภาพันธ์ละ
อืม
ค่ะแต่ว่าในคดีนี้ศาลนัดฟังคำสั่งไต่สวนมูลฟ้องคือในวันที่3พฤศจิกายนแต่ไอ้ล็อตที่เคยโพสต์ไปว่าผลัดแรกเนี่ยศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องคือเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ
จะมีเพิ่มเติมอีกไหมคะทนาย
ก็คิดว่าคงยังมีอยู่อีกสักประมาณหนึ่งนะคะ
จากที่บอกก่อนหน้านี้ว่ามีประมาณร่วม100รายชื่อ
ที่เก็บเอาไว้แต่ในส่วนที่ฟ้องเนี่ยตอนนี้ก็กำลังดูความเหมาะสมกันอยู่ว่าจะประมาณไหนแต่คิดว่าก็คงจะมีเพิ่มเติมอีกสักประมาณหนึ่งค่ะ
ตอนนี้ทั้ง10 คน 11คนนี้ได้โทรมาขอโทษทุกรายแล้วหรือยังคะที่
แม่คะ 2 ปี
ยังนะคะยัง
โทรมาแสดงตัวหรือยัง
ค่ะ
แม่คะ2 ปีที่เราได้รับผลกระทบที่เราต้องอดทนมาความรู้สึกที่เสียไปคนที่เขาโพสต์ต่อว่าเราอะค่ะเรามองว่าเขาควรจะชดใช้มากน้อยแค่ไหนถึงจะสะสมอะคะ
ให้ศาลท่านพิจารณาดีกว่าค่ะ
ตัวเรา
ไม่ค่ะแมทบอกแมท โดยจิตใจแมทโอเคมาตั้งนานแล้วค่ะแมทไม่ได้ติดใจอยากเอาความหรืออะไรแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะพูดอีกเป็นครั้งที่3ก็คืออยากให้มันเป็นบรรทัดฐานใหม่เท่านั้นเองค่ะ
อย่างตอนนี้นี่คือหลายๆคนดาราหลายๆคนที่เคยโดนวิพากษ์วิจารณ์ก็คือเหมือนยกแมทเป็นไอดอลแล้วนะ
ค่ะ ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะแต่ว่าแมท
แต่ว่า
ทางข้อความได้รับเยอะเหมือนกันว่า หลายๆหลายๆท่านซึ่งเราก็ไม่เคยทราบเลยว่าเขาก็โดนคุกคามขนาดนี้เหมือนกันค่ะใช่
อยากบอกอะไรถึงคนที่จะเม้นต่อไปหรือที่จะอะไรอย่างงี้
คุณแม่คะ
กลับตัวกลับใจ
ไม่มันไม่ใช่กลับตัวกลับใจแมทเข้าใจว่าบางทีไม่ใช่บางทีหรอกพอเป็นดาราแล้วเราก็รู้คำว่าดาราเนอะเราเห็นเขาเล่นละครอยู่ในทีวีเราเหมือนว่าเรามีสิทธิ์ในตัวเขาเราชื่นชมเขานะเราสนับสนุนเขานะแมทเข้าใจทุกอย่างว่ามีความอินมีความรู้สึกไปกับข่าวแต่อย่างที่บอกอะค่ะว่าก่อนที่จะเชื่ออะไรอะค่ะอยากให้ชั่งใจก่อนนิดนึง ดูว่ามันเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปเชื่อสิ่งที่ ข่าวออกหรือสิ่งที่นำเสนอออกไปเสียทั้งหมดค่ะ